ร้านจ่าหอยครับนี่ครับหอยนางรมจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
นี่ครับ
พี่ไก่ทอดร้านนี้ร้านอะไรนะ
มันมีรูปเสียอยู่รูปหนึ่งรูปตรงกลาง
มันไม่มีชื่อร้านนะตรงนี้ตรงเซเว่นเซเว่น
เหรอ
ก่อนถึงในหัวมีอยู่เซเว่นเดียว
เหรอไก่อะไรอ่ะ
ชื่อมันไม่มีชื่อร้านแต่เป็นไก่เป็นเหนียวไก่อร่อยคนซื้อเยอะครับร้านนี้
อ๋อ นี่ อุ๊ยไปละ
อ๋อเป็นห่อๆนี่เลย
เอาพี่อะลองชิมด้วยกันนะ
เอาเลยครับชิมเลย
ซื้อคนละห่อไม่ของคนแล้วเนี่ย
เอาเลยครับยกเลย ของพี่แก้วครับ
คนละห่อนะ
ไม่เอาพี่
ไม่กินไก่
ขอบคุณมากครับพี่
เกาเกา
จริงๆก็กินแหละแต่กินเบียร์
นั่นน่ะ
อ่ะ
นี่น้ำใครมันของพี่ ขอบคุณมากครับพี่
อันนี้เดี๋ยวเทน้ำให้แก
เทสดิ อร่อยจริงมั้ง
ผมขออนุญาตไปโทรหาผู้ยิ่งใหญ่ในบ้านก่อน
นะไปคุยกันครับ
เดี๋ยว
กินยังไงพี่
ผมรายงานตัวไปแล้ว
ผมสอนเดี๋ยวผมสอนให้วิธีชัก
อ่า
เนี่ยฮะไม้ ปักลงไป ลักษณะเหมือนคว้านออกมานะฮะแล้วหมุน หมุนตามเกลียวของตัวหอย
เพราะว่ามันจะขาดใช่ไหมพี่
ใช่แล้วมันจะขาดคือถ้าเราดึงตรงๆมันจะขาดเนี่ยค่อยๆค่อยๆหมุนออกมา
อ่า ยังหรอกครับ
อย่างเงี้ยได้ละ
ผมที่เป็นอยู่
อ่ะพี่ผมให้
อันนี้ให้พี่เลยพี่ก่อนเลย
พี่ก่อนพี่เป็นท่านพี่
ที่เลย
ระวังตรงนี้มันจะคมนิดนึงนะ
เราไม่ลองกิน
จับได้จับได้
อ๋อก็คือตรงนี้ไม่กินตรงนี้
ตรงนั้น ไม่ กินนั้นคือต้องกัดออกพี่กินแต่ตัวหอยนะ
นี่ครับ นี่คือหอยชักตีนนะครับแล้วก็ผมกำลังจะ
หอยชักตีนใช่
กินมันครับนี่ก็คือกินหอยกินทั้งกันเลย
อันนี้น้ำจิ้มตัวนี้เหมือนกันตัวเดียวกัน
ผมอาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่กินหอยชักตีน น่าจะอร่อยอยู่ครับ อืม อร่อยมาก
เดี๋ยวผมกินไก่ต่อเลย
อร่อยจริงว่ะ อร่อย อร่อยจริงจานเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจน่าจะ100
ไม่เป็นไร
กว่าบาทไม่แพงร้านนี้
อร่อยว่ะ
ครับ
ผม
เอาพี่เดี๋ยวผมดึงให้
มันอยู่ไหนอ๋อเดี๋ยวยังไม่อันนี้แกเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว
อร่อย
อย่างเงี้ยฮะต้องค่อยๆหมุนนะครับอย่าดึงอย่าดึง เหมือนเราหมุนตามเกลียวของหอย
เนื้อมันหนุบหนับอร่อยดีอ่ะ
เอาพี่ไม่เคยกินอ่ะ
อ่ะพี่จับเลย
เคยกินแต่ลืมไปแล้ว อร่อยมากเลยแต่ร้านนี้อร่อยมาก นะครับผมอยู่ที่ร้าน จ่าหอยนะ อร่อยครับยอมรับว่าอร่อยจริง
พี่ผมลองมั่งนี่
ได้โอเคอ่ะหนูนะเอาตัวใหญ่เลย
นี่ครับบรรยากาศร้าน
เอ้ยเอา <laughs> ตัวใหญ่เหรอพี่
ได้เนี่ยอร่อยเนื้อมันแน่น
อร่อยดีอ่ะสุดยอดนะ
ผมก็ไม่เคยกินนะ
เลย
ไปกินอยู่กระบี่ทีนึง
อ้าวค่อยๆนะครับ ม้วน ม้วนม้วน
โฟกัสอยู่ข้างหน้า
โอเค
จับตรงไหนนะพี่
เดี๋ยว ถ่ายรูปเลย
ได้เดี๋ยว
ได้นะ อะไรยัง
โอเคเนี่ยตรงปลายๆนะมันยังมีแข็งๆอยู่ ตรงนี้
อ๋อนี่
โอเคเอาเลยครับ
ขอบคุณนะพี่นะ ก็คือรูดเอาหมดเลย
ใช่คือมันจะออกมาทั้งตัวเลยแต่ถ้าเราดึงตรงๆปุ๊บบางทีหลุดแต่ตรงที่เราจับแค่นั้นเนื้อยังติดอยู่ข้างใน นี่เอาเปลือกใส่นี่เลยก็ได้
ไม่ทัน ยกมือไม่ทัน
มันหนุบหนับมากเลย
สดสดมาก
ผมว่าอร่อย
สด คือถ้าว่ามันไม่สดปุ๊บเนื้อมันจะไม่เหนียวแล้ว
ตายแล้วผม กินนี่ผมอ้วนตายเลย
โชคดีครับ
ลองแกงส้มต่อนะครับ
ส้มต้องกินกับข้าวเดี๋ยวสั่งข้าวมา
ไว้
ไอ้นี่มันก็
กล้องเพื่อน
ต้องกินร้อนๆดีโอ้ย ผมอิ่มร้านแรกเลยเนี่ยท่าทาง
ผมว่าพี่อิ่มแล้วอ่ะร้านเนี้ย
นะ คนหยุดแล้วผมถ่ายบ้างนะอร่อยนะ
กินก่อนเลย
อร่อยปะ
ต้องกินกับมิสเตอร์ฮอตเซียเนี่ย
อร่อยจริง
โทษนะพี่นะ
เอาเลยครับ
สุดยอด อร่อยจริง สุดยอด โอ้โหก็อิ่มแล้วเว้ย นี่
กินแบบพี่แกครับต้องกินแบบใส่แกงส้มลงไปด้วยแล้วมีหอยอยู่ข้างบน อร่อยจริงพี่
เฮ้ยมันต้องสับปะรดด้วยพร้อมกัน
เอาเลย
เออเอาใหม่
ทำไมอ่ะ
สับปะรดด้วยจริง
ผมนึกว่าพี่หลอกผมเนี่ย
เนี่ยตอนผมไปแข่งเครื่องเสียง
โอ้สุดยอดนะพี่นะแค่ตุ๊กโอ้สุดยอด
500,000
โอ้โห รถตู้ได้ไหมพี่
รถกระบะ
อืม
ตอนไปแข่งที่
แต่ภูเก็ตเขาบ้ากันมากนะพี่เรื่องเครื่องเสียง
โอ้สุด
ก็ผมมาแข่งรถบังคับเฉยๆอ่ะ
บางมือ
เครื่องเสียงเต็มอ่ะ
ๆนี่
เอามาโชว์
คันนี้ทำไป ประมาณ900,000ของเพื่อนพี่ ร้านที่กระบี่
อืม
อันนี้รถของเจ้าของร้านทั้งนั้น
เกือบ ทำหมดเป็นล้านแล้วนะพี่นะ
ครับ
บางทีมูลค่าเครื่องเสียงแพงกว่าตัวรถนะ เยอะ
เนี่ยซับข้างในครับ
นี่อะไรของอู๋อะหมดยัง
2 นิ้ว24
หมดแล้วพี่
ดอก
เอาทิ้งตรงนี้ไปตรงนี้นะ
โอ้โหยัดเข้าไปได้ไง
ถ้าสมมติเราใช้15อะไรได้ไหม
ได้ครับของพี่ผมใส่15 นิ้ว4 ดอก ร้านป่าตองก็ป่าตอง
มันอร่อยมากครับนี่เป็นข้าวไข่เจียว ของจ่าหอยครับ
อะไรพี่ อ๋อ
ไข่เจียวดังมาก omelette with rice เอ้า มอบให้ ลองชิมดู
ลองทำดูนะ
ลองนะลองดู แทงให้โดนตัวมาก่อน
ไม่ยาก ไม่ยากเลย
แล้วก็หมุนไปเลย ปื๊ดแล้วมันก็จะไหลตามเราออกมา
หัวว่าคนละครึ่งว่า
นั่นแหละได้ละได้ละนิดนึง นั่นนะพี่ ดึงโยกไปข้างหน้าหน่อยนะ
เดี๋ยวนะ
อีกนิดเดียวนิดเดียว
เออต้องกินกับนี้จริงเลยมันเข้ากันมากเลย
จับตรงนี้ก็ได้ครับพี่อาเซีย
ได้ละได้ละ
อะไรวะ
พอพี่นั้นจับที่ปลายเท้าก็ดึงมา
จับตีนมัน
จับตีนกันหนึ่งก็ได้
แต่บางทีตีนมันจมเข้าไปลึก
เอาวะ